Bigstart สตาร์ทความคิดเป็นนวัตกรรมสู่การลงมือทำที่ยิ่งใหญ่ วันนี้ครับเราจะชวนคุณผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับขยะน่าเชื่อไหมครับคุณผู้ชมครับ คนไทยเราตอนนี้นะครับ สร้างขยะขึ้นมาปีหนึ่งถึง สิบสี่ ล้านตัน โอ้โห มากขนาดนี้นะครับ การกำจัดขยะเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก นวัตกรรมของเราวันนี้ครับ การกำจัดขยะนั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ปกตินะครับเราต้องนำเอาตัวของขยะไปที่นะครับโรงเผาขยะ แต่วันนี้ครับนวัตกรรมตัวใหม่ของเราชื่อว่า Mobile Burn นะครับ เปลี่ยนจากเอาขยะไปเผาที่เตาเผา เอาเตาเผาครับใส่รถมาถึงที่ครับนะโดยเฉพาะขยะที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับ ก็สามารถใช้เตาเผาตัวนี้ได้ ใส่รถครับทำเป็นตู้คอนเทนเนอร์มาที่โรงพยาบาลเลย การใช้เทคโนโลยีตัวนี้นะครับในการเผานะครับเป็นการเผาด้วยแก๊สนะครับซึ่งใช้แก๊ส แอล พี จี ผนวกกับเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดความร้อน แล้วก็เผาต่อเนื่องครับทำให้การเผาขยะนั้นนะครับหมดจดนะแล้วก็สารพิษที่ออกมาจากเตาเผาก็มีการกรองทำให้ตอนนี้เป็นเตาเผาที่รักกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งในการเผาแต่ละครั้งนะครับสามารถเผาได้ครั้งละถึง สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ต้องเรียกว่าว้าวเลยทีเดียวนะครับสำหรับนวัตกรรมชิ้นนี้ทำให้ขยะในบ้านเราน่าจะลดลงไปนะครับ ใครที่ชอบนะครับนวัตกรรมชิ้นนี้สามารถที่จะร่วมกด Big Vote แล้วก็กดไลค์ได้ที่นี่ครับ